ครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับต่อไปนี้นะครับจะเป็นการเรียนสัมภาษณ์ท่านนายกเทศมนตรีเมืองยโสธรท่านเกรียงไกรพันธ์สายเชื้อนะครับในฐานะ ขุนพลผู้นำทีมครัวยโสธรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ ด้านทางทิศใต้ของกระทรวงมหาดไทยนะครับที่นี่เป็นโรงครัวนะครับที่ ทำอาหารบริการพี่น้องประชาชนท่านนายกครับของเราเนี่ยครับครัวยโสธร เรามีภารกิจอะไรที่รับผิดชอบบ้างครับท่าน
ก็ครัวของยโสธรนะครับก็คือครัวของมหาดไทยนะครับ ซึ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ท่านยงยุทธวิชัยดิษฐ์ได้ให้นโยบายไปทุกๆจังหวัดนะครับ โดยจังหวัดยโสธรเองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรท่านรองประวัติศรีสักแก้ว รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรรับนโยบายมานะครับ และได้มีการประชุมต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับ เพื่อที่จะทำครัวมหาดไทยโดยให้พี่น้องท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะครับ ทั้ง 9 อำเภอนะครับผลัดเปลี่ยนกันมาผลัดละ 3 วันนะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ โดยองค์กรบริหารส่วนจังหวัดนำมา แล้วก็ผลัดที่ 2 ก็คือเทศบาลตำบลเขาวัง ส่วนเทศบาลเมืองที่มาทำวันนี้ก็คือเป็นผลัดที่ 3 นะครับ ซึ่งอยู่ในช่วงของวันที่ 13 ถึง 15 นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 14 นะครับเมื่อวันภารกิจการแข่งขันเรือสั้นเรือยาวที่ยโสธรนะครับ ผมก็เลยมา เยี่ยมโรงครัวของเทศบาลเมืองที่ได้ทำมาตั้งแต่วันที่ 13 แล้วนะครับตอนเช้าที่มาถึงนะครับ ก็ได้มีการ แพ็ค บรรจุข้าวนะครับข้าวเหนียวหมูนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ แล้วก็แจ่วบองนะครับประมาณ 500 ชุดต่อ 1 มื้อนะครับ เป็นมื้อของเที่ยง ซึ่งส่งไปตอนเช้าแล้วนะครับ มารับตั้งแต่ เมื่อกี้ที่ผมมาประมาณ 8:30 นนะครับ แล้วก็ผัดที่ 2 ประมาณเที่ยงก็จะมารับ กับข้าวนะครับ ซึ่งวันนี้เรากำลังเตรียมกันแพ็คข้าวเหนียว แล้วก็กำลังจะทอดหมูนะครับ
อืม
แล้วก็ปลาส้มนะครับ เพื่อมันจุในถุงนะครับ
อืม
เพื่อที่จะให้ พี่น้องนะครับ ชาวมหาดไทย ซึ่งจะมีรถมารับเราทุกๆวันนะครับ เราจะทำไปถึงวันที่
อืม
15 นะครับ และจะมีผัดนะครับของ ทางเมืองนกทามารับผัดต่อ
อืม
นะครับ แล้วก็จะมีไปเรื่อยๆจนถึงนั่นแหละครับ ประมาณต้นเดือนของธันวาคมนะครับ
ครับเป็นของยโสธรทั้งหมดนะ
ของยโสธรครับ
เฉพาะเมนูเด็ดของเราวันนี้เนี่ยก็คือหมูทอดหมูแดดเดียว
หมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวแล้วก็มีปลาส้มครับ
ปลาส้ม ครับท่านนายกครับกำลังผลิตของเราเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ยคิดปริมาณเนี่ยได้ประมาณสักกี่ชุดครับกี่คน
ก็ประมาณ 500 ครับ
ต่อมื้อนะฮะวันหนึ่งรับผิดชอบ2มื้อคือเช้ากับเที่ยง
นะครับเรารับมา เที่ยงประมาณเที่ยงครับ เที่ยงกับเย็นครับ
อ๋อเย็นอ๋อ
เพราะว่ามื้อเช้าเนี่ยเราต้องไปถึงเขา6 โมงเนี่ยไม่ทันนะครับ อันนี้คือเรารับผิดชอบนะครับ
อ๋อ
โดยเอา แรงของพี่น้องมหาดไทยที่อยู่ต่างจังหวัดที่พื้นที่ไม่ถูกอุทกภัยนะครับ
อ๋อ ครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
อ๋อ เราทำเช้าแต่ว่าแจกเขาเที่ยง
เที่ยงครับ
ทำเที่ยงแจกเย็น
เย็นครับ
อ๋อครับทั้งหมดนะครับเอาละครับท่านผู้ชมดูไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณท่านนายกมากนะครับ
ครับ
ครับนี่ก็คือภารกิจจากเทศบาลเมืองยโสธรเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศโรงครัวนิดนึงครับโอ้โหครับท่านผู้ชมครับ กระทะทอด นะครับทั้งหมูแดดเดียวทั้ง ปลาส้มนะครับนี่นะครับวันนี้เมนูเด็ดนะครับโอ้โหนะครับดูเนื้อหมูนะเนี่ย หมูแดดเดียวเนี่ยนะครับท่านนายกเนี่ยนะคุมทีมเองครับ
แต่เดียว
เกรียงไกรโภชนาครับวันนี้เทศบาลเมืองยโสธรดูเคล็ดลับการทอดปลาส้มให้อร่อย นะครับปลาส้มเมืองยโสธรขึ้นชื่อลือชามากนะครับวันนี้เรามีแม่ครัวซึ่งก็ไม่ใช่ใครครับเป็นทีมงานพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับลูกจ้าง
เนี่ย ว่างเนี่ย
นี่เอานะครับนี่ก็เป็นทีมงานอีกท่านหนึ่งนะครับท่านบุญกว้าง <laughs> จากกองสวัสดิการ นะทีมงานมากันหมดครับวันนี้มาช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับก็บรรยากาศของเราท่านจะชมไปได้เรื่อยๆนะครับเราจะ แพร่ภาพผ่านทาง YouTube นะครับอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่คณะผู้บริหารเทศบาลเมืองยโสธรตลอดจนพี่น้องนะครับภาคส่วนองค์กรต่างๆก็เข้ามามีส่วนร่วม ทำเสร็จแผนกแพ็คแผนกบรรจุก็จะบรรจุ ข้าวเหนียวท่านไม่ต้องกลัวครับข้าวเหนียวเมืองยโสธรอร่อยกข6แหมเสียง ครับผม